กราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพผมไกรสิทธิ์ ตันติศิรินทร์นะครับ ต้องขออนุญาต แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่อง การพัฒนาระบบกิจการผู้สูงอายุ รองรับสังคมสูงวัย โดยคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็ก เยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาส วุฒิสภา คณะกรรมการชื่อยาวๆนี้นะครับมีผลงานเยอะผมก็ชื่นชมนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุ ก็มาทำมาแล้วห้าเรื่อง ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องการบริการแล้วก็เน้นการดูแลตอนท้ายๆของชีวิตตลอดจนการมีงานทำ แต่คราวนี้จะมีการมองเป็นระบบ แล้วก็มีการศึกษาจากต่างประเทศด้วย ซึ่งผม ก็ จะมีข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ซึ่งเชื่อว่าคงจะไปช่วยทำให้ขยายความให้เป็นระบบมากขึ้นนะครับ เอ่อเพื่อเข้าสู่เรื่องเลยนะครับ เอ่อเรื่องนี้มีความสำคัญมาก สังคมที่มีคนอายุยืนยาวมากขึ้นเนี่ย ก็ต้องปรับให้เหมาะสม กับบริบท โดยการปรับได้นั้นจะประสบความสำเร็จได้ต้องมีสองเรื่องหนึ่งก็คือบริบท ที่มีความพร้อมทุกๆมิติ มีความสมัครสมานสามัคคีมีระบบ ผู้นำที่ดีมีระบบข้อมูลข่าวสารนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือต้องมีแผนงานโปรแกรมที่ดี program factor นะครับ จึงจะทำให้ระบบ ทำงานได้มีประสิทธิภาพ ทีนี้ หลังจากที่ได้อ่านแล้วเนี่ย มีรายละเอียดมาก แต่ การสรุปข้อเสนอแนะนั่นแหละ ผมขอ นำเสนอสักห้าหกข้อ ข้อที่หนึ่ง ก็คืออยากจะเห็น การนำผลงานการศึกษาจากต่างประเทศนี่มาใช้ประโยชน์ให้มากขึ้น เพราะเขียนสรุปสั้นๆเฉพาะเรื่องเบี้ยบัตรบำนาญอะไรมันนิดเดียว จริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านดูของ ญี่ปุ่นนะครับเป็นหลักแล้วก็อาจจะไปมองอิตาลีแล้วก็มองสวีเดนเนี่ย จะเห็นว่าหลักที่เป็นหลักใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือประชาชนเขาช่วยตัวเอง แล้วที่สำคัญก็คือกระจายอำนาจ กระจายอำนาจ ของเรานี่อำนาจอยู่ที่ส่วนกลาง นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้มองประเด็นนี้ให้มากขึ้น แน่นอนเรื่องบริบทของ สถานะเศรษฐกิจสังคมของเขานี่สูงกว่าเราแน่นอนอยู่แล้ว แต่ผมขีดเส้นใต้กระจายอำนาจแต่ท่านอาจจะมีอย่างอื่นด้วยนะครับ ประเด็นที่สอง ในบริบทไทยเกี่ยวกับเรื่อง ระบบกิจการผู้สูงอายุ ผมใช้คำว่า มีผู้หวังดีอยากจะมามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเยอะเลย ในระบบนี้นะครับ ผมไม่ทราบว่าท่านได้วิเคราะห์ไหม ว่ามีพรบ เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายอย่างเดียวนะครับ ที่ให้หน่วยงานระดับกระทรวงระดับกรมหรือกอง มีภารกิจเกี่ยวเรื่องผู้สูงอายุ จนกระทั่งมีอำนาจตามกฎหมาย เท่าที่ผมดูผมเคยยกตัวอย่างเรื่องระบบอาหารนะครับ มีสิบหกพรบมีสิบหกหน่วยงาน อีลุงตุงนางหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น น่าจะรู้เรื่องนี้ให้ละเอียดอีกนิดหนึ่ง ขณะเดียวกัน อยากจะให้วิเคราะห์ลงไปว่าแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเขาทำหน้าที่ทางยุทธศาสตร์ คือนโยบายและยุทธศาสตร์ หรือทำหน้าที่ในเรื่องของเป็น regulator ผู้กำกับ หรือเป็น operator ลงไปทำเองเลย ส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อมีพรบก็ทำหน้าที่ตามพรบจะทำหน้าที่ออกยุทธศาสตร์ regulator เป็น operator ลงไปถึง หมู่บ้านเลย ดีไม่ดีไปแจกเบี้ยเองเห็นไหมครับ ลองดูดีๆนะครับ แล้วถ้ามันยังไม่ได้มีการดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ย สังคมจะอยู่ในสังคมเรียกว่าสับสนอลหม่าน ว้าวุ่นขาดประสิทธิภาพในการทำงาน อันนี้ผมพูดเชิงระบบนะครับ แล้วก็ลองวิเคราะห์ดูดีๆ เสร็จแล้วหลังจากนั้น แน่นอนนะ นอกจากภารกิจเป็น ทำนโยบายแล้ว เป็น regulator แล้ว operator แล้วยัง monitor และ evaluation อีก มันก็เลยเกิดความบางที ไม่โปร่งใส เห็นไหมครับ แล้วขณะเดียวกันหน่วยงานเหล่านั้นจริงๆต้องคิดเชิงรุกว่าจะมีนโยบายเชิงรุก ที่เรียนรู้จากต่างประเทศอย่างไง นั่นก็คือวิจัยพัฒนาและนวัตกรรม แต่ขอให้วิจัยพัฒนานวัตกรรมจริงๆนะครับ อย่าไปอ้างคำนี้เพื่อไปทำอย่างอื่นนะครับ ทีนี้ สำหรับจริงๆเป้าหมายเนี่ยในเชิงระบบ พอดีผมมีโอกาสเป็น กรรมการทำยุทธศาสตร์ลดความเหลื่อมล้ำ ตอนนั้นก็พยายามมอง ว่ามันจะตอบสนอง เอส ดี จี ข้อสิบก่อน แต่ข้อสิบมันก็ไปโยงกับข้อหนึ่งความยากจนไปโยงกับข้อสอง การที่มี ความมั่นคงด้านอาหาร โภชนาการดีข้อสามการเข้าถึงบริการสุขภาพดีข้อสี่การศึกษา ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงข้อแปดการมีงานทำเห็นไหมครับ มันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นความไม่เสมอภาคทางทางทางสังคมเนี่ยเป็นตัวหลัก ไม่เสมอภาคเรื่องอะไรหนึ่งไม่เสมอภาคเรื่องสุขภาพ รัฐเตรียมความพร้อมเข้าหรือยังว่าจะเข้าสู่เป็นผู้สูงอายุได้อย่างไร จริงๆมันต้องเตรียมตั้งแต่อายุยี่สิบ สามสิบ สี่ปีนะครับแน่นอนในวงจรชีวิตมนุษย์เนี่ยให้เรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆ แต่ตัวคนเราเนี่ยสังคมตัวมันจะเสื่อม ส่วนประกอบของร่างกายนะครับเมื่ออายุประมาณ ยี่สิบห้า สามสิบ โครงสร้างของโปรตีนมันจะลดลดลง แคลเซียมก็จะลดลงไขมันมากขึ้นยิ่งถ้าเผื่อมีพฤติกรรมสุขภาพไม่ดี เพราะฉะนั้นต้องส่งเสริมเรื่องของสังคมสุขภาพนี้มา เพื่อเป็นระบบให้ผู้สูงอายุสุขภาพดี นะครับผมจะไม่คงรายละเอียดนะครับ เพราะว่า สุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ดีที่สุดของมนุษย์ หลายท่านเอ่ยแล้วเรื่องที่สองก็ที่อยู่อาศัยเห็นไหมฮะจะได้มองเป็นระบบเรื่องที่สามรายได้ที่สะสมไว้ เรื่องที่สี่การมีงานทำ ว่า เราเคยพูดกันทีหนึ่งว่ามันต้องมี Database ที่ทำโดยชุมชนองค์กรหรือ ธุรกิจเอกชนว่าผู้สูงอายุ ที่มีความสามารถในการที่จะทำงานได้ให้ให้ทำได้นะครับ แล้วขณะเดียวกันก็คือเรื่อง การดูแลในสังคม เนื่องจากเวลามันน้อยผมขอผ่านไปไวๆนะครับ เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นต้องมองทั้งระบบจริงๆแล้วก็ไปดูเรื่องกฎหมายดูเรื่องการทำงานซ้ำซ้อนแล้วจะแก้ยังไงจะกระจายอำนาจได้ยังไงนะครับ เสร็จแล้ว ถัดไปนะครับ ก็คือ เมื่อ การกระจายอำนาจเกิดขึ้นจริงหวังว่านะครับโดยมี policy coherent แล้วก็ดำเนินงานโดยชุมชนจริงๆมันก็จะเกิดผลดีขึ้น แล้วก็ คงต้องกลับมาทบทวนอีกทีหนึ่ง ครับผมไม่พยายามพูดไม่ให้เกินเวลานะครับโดยสรุปรายงานนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมีประโยชน์ แต่มีจุดที่ผมเน้นว่าควรจะคิดวิเคราะห์เพิ่มเติม แล้วก็นำมามองเชิงระบบจริงๆครับเพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยืนถ้าตัวอย่างนี้ทำได้นะครับ มันจะแก้ปัญหาเชิงระบบกับหน่วยงานอื่นๆที่ส่วนราชการทำหน้าที่ตั้งแต่ policy regulator operator monitor evaluator ครับท่านประธานครับผมขอจบ ข้อคิดเห็นแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ